Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะฮะขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเสมอมานะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพูด เจาะลึกในรายละเอียดในการวิเคราะห์นะครับเกี่ยวข้องกับเขมร ทุกคนต้องยอมรับและมั้งเขมรนะครับจริงๆเขมรเนี่ยนะครับ มีปรากฏอยู่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับก็คือ เขาจะอาศัยช่วงที่ ผู้นำนะในเมืองต่างๆนะครับ ที่สิ้นพระชนม์ลง เขมรก็จะแอบไปตีนะฮะอย่างที่สมัยก่อนสถาปนากรุงสุโขทัยเนี่ยนะครับ ก็ในพื้นที่เหล่านั้นนะครับก็จะเป็นการ ร่วมนะก็แคว้นกันขนาดใหญ่มีศูนย์รวมอยู่ที่นะครับ เดิมทีนะครับในก่อนที่จะสถาปนาสุโขทัยเนี่ยนะครับที่เดิมเขาจะมีชื่อว่านครสุโขทัยศรีชัชนาลัย นะครับผู้ปกครองตอนนั้นเรียกว่า พ่อขุนนาวนำถุงนะครับเป็นผู้นะปกครองนะครับก็ปรากฏว่านะครับเมื่อถึงการสิ้นพระชนม์ของพ่อขุนนาวนำถุงเนี่ยนะครับ ก็จะมีขุนนางนะครับเขมรนะครับก็ได้ไปยึดเมืองศรีสัชนาลัยและสุโขทัยตอนนั้นนะครับแต่ไม่นานนักนะครับ พ่อขุนผาเมืองนะครับแล้วก็พระสหายนะครับก็คือพ่อขุนบางกลางหาวนะครับก็ได้ร่วมกันนะครับขับไล่ปราบเขมรนะครับได้สำเร็จแล้วพ่อขุนผาเมืองก็ได้อภิเษกนะครับพ่อขุนบางกลางหาวนะครับปกครองสุโขทัยก็เป็นประถมกษัตริย์นะครับขึ้นนะครับก็คือสถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่ทราบนะครับ สยามได้ปกครองเขมรอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เป็นเวลาถึง สี่ร้อยสามสิบสอง ปี ก็หมายความว่าถ้าไม่มีเหตุอะไรที่ต้องสละเนี่ยหรือไม่มีพวกจักรวรรดินิยมมาเนี่ย ป่านนี้เขมรทั้งหมด ก็จะกลายเป็นของประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้ สี่ร้อย กว่าปีนะครับ สี่ร้อย กว่าปี ถ้าชั่วอายุคนนะครับอายุเฉลี่ยร้อยปีเนี่ยก็ละสี่ช่วงอายุคน แต่แน่นอนครับ อายุก็คงไม่แน่นอนนะครับเรียกว่าแค่สี่ร้อยกว่าปีนี่ก็สุดๆแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงการอยู่ภายใต้ประเทศไหนปกครองเนี่ยสี่ร้อยกว่าปีเนี่ยมันก็คือประเทศนั้นแหละครับ นะดังนั้น เวลานานเพียงพอที่จะ รัฐสยามเนี่ย ร่ำรวย นะครับ จะทำอะไรก็ได้ ถ้าจะสร้างนครวัดสร้างกี่วัดก็ได้มั้ง เพราะร่ำรวย แล้วก็มีพละกำลังมากพอ นะครับที่จะทำได้ นะ ดังนั้นมันดูคำว่าสยามครับ สยามคืออะไรมาอย่างไรนะครับ มีการพูดถึงนะครับ สยามมีการพูดถึงตั้งแต่นะครับอาณาจักรอยุธยาอาณาจักรธนบุรีและอาณาจักรกรุงรัตนโกสินทร์ แม้นสยามตอนนั้นนะครับเป็นการพูดในกลุ่มคนนะฮะที่ยังไม่ทราบว่าเป็นคนไทยหรือไม่ นะครับแต่ไปอยู่บริเวณนั้นไงนะครับ เหมือนกับว่าอ่ะใครอยู่ตรงนั้นก็อ่ะชาวสยามสยามนะครับโดยผู้คนก็มาจากต่างแดนอย่างกว้างขวาง ก็คือหมายความว่า ไม่รู้หรอกครับเพราะว่าการสื่อสารสมัยนั้นจะไม่รู้ได้ไงว่าใครเป็นใครใช่ไหมเออถ้ายังอยู่ตรงนั้นก็เรียกว่าเออสยามสยามแบบนั้นทว่าในอดีตนั้นแนวคิดเรื่องรัฐชาติเนี่ยยังไม่ปรากฏชัดเจน ดังเช่นที่เกิดขึ้นในทวีปยุโรปดังนั้นสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชการอ้างอิงถึงราชอาณาจักรของทางราชสำนักของไทยจึงยังคงอ้างถึงโดยใช้ชื่อเมืองหลวง ดังเช่น พระราชสารของสมเด็จพระ เอกาทศรส ที่มีไปถึงพระเจ้าดอนฟิลิปแห่งโปรตุเกส ผ่านผู้สำเร็จราชการแห่งเมืองกัว ก็ได้มีการอ้างพระนามว่า เป็นผู้ปกครองแว่นแคว้นของกรุงศรีอยุธยา ส่วนชาวต่างชาติ ก็ได้เรียกอาณาจักรอยุธยาว่าสยาม มาตั้งแต่ราวพศสองพันเป็นต้นมา ในรัชสมัยของ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็เคยใช้ชื่อว่าสยาม ด้านโกวิทวงศ์สุริยวัฒน์ได้ระบุว่านามสยามได้เริ่มใช้ในฐานะประเทศ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ แปลว่าคนผิวค้ำก็ตาม ในหนังสือสัญญาที่ไทยทำกับต่างประเทศ สมัยรัชกาลที่สาม ไม่พบการใช้คำว่าสยามเลย เมื่อประเทศต้องเผชิญหน้ากับจักรวรรดินิยมสมัยรัชกาลสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์จึงได้พยายามดัดแปลงให้ประเทศมีลักษณะสมัยใหม่ขึ้น เพื่อเพื่อซึ่งประการหนึ่งในนั้นก็คือ การทำให้ประเทศมีลักษณะเป็นรัฐชาติที่มีการรวบรวมอำนาจปกครอง และเริ่มมีการใช้ชื่อ ราชอาณาจักรสยาม เป็นชื่อประเทศอย่างเป็นทางการโดยปรากฏใช้ชัดเจนครั้งแรกในพศสองสามเก้าเก้า แต่คนไทยส่วนมากไม่เห็นด้วยกับการใช้ชื่อดังกล่าว คงเรียกว่าไทยตามเดิม อย่างไรก็ดีนะครับเหรียญกระสาบแทนเงินในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพิมพ์ตัวหนังสือว่ากรุงสยาม และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พิมพ์ตัวหนังสือว่าสยามรัฐ นั่นแหละครับที่ไปที่มาของคำว่าสยามนะครับ ซึ่งทำให้ประเทศหนึ่งเรียกว่าขนพองสยองเกล้า เพราะว่าไปมีอิทธิพลนะครับ ปกครองพวกเขาถึงสี่ร้อยกว่าปี ขนพองสยองเกล้าทีเดียวนะฮะ ดังนั้นนะฮะ การที่เขมรนะครับแม้เขมรจะมีชื่อเดิมอยู่นะครับ สมัยโบราณสมัยก่อนนั้นต้องเรียกว่าถ้าไม่เก่ง ถ้าไม่แข็งแรงถ้าไม่รุ่งเรือง คุณจะไป ลุกลานหรือยึด เมืองอื่นไม่ได้ ก็หมายความว่า อาณาจักรสยามเนี่ย ยิ่งใหญ่จริงๆเหมือนกับมีคนที่ไปเห็นใน รูปปั้นในกำแพงใช่ไหมฮะ ที่มีกองทัพอันเกรียงไกรนั่นแหละครับนั่นคือความยิ่งใหญ่ของสยาม ปกครองสี่ร้อยปีเนี่ยนะฮะ แสดงว่าไม่ธรรมดา ดังนั้น สมัยก่อนเมืองที่อ่อนแอก็ต้องเป็นทาสเป็นอะไรไป ถูกต้องไหมฮะไม่น่ามีเหตุให้มีการต้องถอยออกมาหรือปล่อยให้ชาวเมืองเดิมอยู่ที่เดิมเลย แต่ก็ดีฮะ ก็ไม่เป็นไร ก็คืนวัดคืนนั่นคืนนี่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเพราะว่าด้วยเหตุจำเป็น จำต้องแขนขาดบ้างเพื่อป้องกันร่างกาย กับจักรวรรดินิยม ถ้าไม่มีชาวตะวันตกมานะ ป่านนี้ ไม่มีคำว่าเขมร มีแต่สยามและ ประเทศไทยจนทุกวันนี้นั่นแหละครับ ดังนั้น การที่ประเทศที่ยิ่งใหญ่นะครับสามารถที่จะรักษาส่วนสำคัญไว้ก็เอาส่วนที่ไม่สำคัญออกไป นั่นคือวิธีการที่จะปกป้องจาก จักรวรรดินิยม เราต้องยอมนะครับเพราะพวกเขาเหล่านั้นมีความเจริญมากกว่า มีอาวุธอะไรมากกว่า มีอำนาจมากกว่า ดังนั้นเราต้องจำเป็นต้องตัดแขนขาออกไปนี่คือพระปรีชาสามารถ นะครับพระปรีชาสามารถ ของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ ดังนั้นเรื่องนี้นะครับ ให้บ่งบอกว่า สยาม สยามรัฐ สยามประเทศกรุงสยามเนี่ย แค่ชื่อก็ทำให้คนขนหัวลุก ซึ่งเราไม่ได้มีมุมมองทางโน้นมากนะครับ เราจะครอบคลุมทางนี้เพราะว่าจะเป็นที่ราบลุ่ม เขมรจะเป็นที่ราบลุ่ม เอาไว้ทำการเกษตร เอาไว้ทำการเกษตร เพื่อเลี้ยงเมืองขนาดใหญ่ เพราะว่า กรุงสยามก่อนนั้นน่ะ ยิ่งใหญ่มาก คนเยอะ ประชาชนเยอะ นะฮะ ดังนั้นคำว่าสยามสยาม นะครับจึงเป็นที่น่าขนหัวลุกขนพองสยองเกล้า กับบางประเทศนะครับนี่คือที่ไปที่มานะครับ เห็นได้ยังครับว่าสยามเรา จริงๆแล้วการใช้คำว่าไทยประเทศไทยกับสยามก็คือ มีมานะควบคู่กันมาอยู่แล้วนะครับนะฮะ โอเคครับผมนะฮะสิ่งที่พูดไปนี้นะก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเขารู้สึกว่า เขาอยากเรียกร้องสิทธิ์ในการครอบครองพื้นที่แผ่นดินเหล่านี้ ว่าเป็นของเขา จริงๆแล้วเนี่ย คุณอย่าพยายามนึกถึงความยิ่งใหญ่ตอนนั้นเลยเพราะว่า พอไปรู้แล้วมันเจ็บปวดรวดร้าวในความเสื่อมคุณก็ไปยึดเข้ามา แล้วเขาเก่งกว่าใหญ่กว่าเขายึดคืนเขายึดคืนเขาปกครองเลยก็แสดงว่า สยามเนี่ยเป็นประเทศที่แข็งแรงแกร่งมาก เพราะว่ารุ่งเรืองมามากมายทีนี้ก็สร้างความยิ่งใหญ่ของแว่นแคว้นมีกษัตริย์ที่แข็งแรงที่ปรีชาสามารถแล้วก็ ไพร่พลที่แข็งแรงทหารมากมาย ที่สุดแกร่งนะครับในที่สุดก็เป็นไง กลับมาเอาคืนแล้วก็ปกครองถึงสี่ร้อยปีถ้าไม่มีจักรวรรดินิยมนะครับ รับรองว่าป่านนี้ประเทศเหล่านั้น ก็คือประเทศไทยนั่นแหละครับ ก็โชคดีแล้วครับโชคดีแล้ว เออมาอยู่ที่เหมาะๆของเราดีกว่า เออมาอยู่ที่เหมาะๆของเราดีกว่านะครับแค่นี้ก็พอแล้วเป็นขวานไทยด้ามทอง เต็มไปด้วยพื้นที่ที่มีประโยชน์เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยว เต็มไปด้วยพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรม ตอนนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า ขวานไทยด้ามทองหรือที่เป็นประเทศไทยเนี่ย เป็นที่น่าอิจฉาของสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่ที่เลิศที่สุดณภูมิภาคนี้นะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ